สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นั้นแม่น้องไอติมนะคะ วันนี้เรามากันที่อ่า สวนน้ำนะคะสวนน้ำระยองเนาะทุกคนดูนะคะ ก็ข้างในเขาจะไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ ทุกคนไม่ให้ถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็เราจะพามาดูบรรยากาศข้างนอกกันนะคะ ก็ข้างๆก็จะเป็นทะเลเนาะ เป็นทะเลบ้าน มันเออนั่นแหละ ก็ตอนนี้เด็กน้อยนอนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆข้างของเรานะคะ ทุกคนก็คนเริ่มเข้ามาเยอะมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาตอนเที่ยงเนาะเขาก็มี ร้านอาหารมีให้นั่งริมทะเลเนาะ ก็จะเป็นภูเขานะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะ ก็ส่วนมากบรรยากาศข้างบรรยากาศข้างในก็จะมี พวกสวนน้ำพวกปลาพวกเต่าอะไรประมาณนี้นะคะ ร้อนมากตัวเนี้ย ไม่ไหว ร้อนเหงื่อแตก ก็เจ๊น้อยนอนอยู่นะคะ ยังไม่ตื่นเนาะ เราก็เลยเดินมา ตามเสนีกนะคะ ก็จะเป็นการแต่งตัวของเราวันนี้นะคะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบข้างก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็นั่นอาจจะไม่ได้ถ่ายข้างในให้ดูนะคะ ทุกคนก็ไม่แน่น่าจะไปถ่ายตอนกินข้าวหรือว่าเราไปต่อกันที่ไหนเลย นะคะ เพราะว่าข้างในเขาไม่ให้ถ่ายอยู่แล้วเนาะ ก็นั่นแหละ ก็โอเคค่ะ ทุกคนก็เดี๋ยวไว้กันเจอเจอกันใหม่ตอน เราจะไปไหนกันต่อนะคะ ดู สภาพ <laughs> อย่างไม้ตื่น ก็เขาบอกว่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะคะ เอาแมทมาให้ไปเตยด้วยตัว เราดูปลาปะลงไหมขึ้นลงไหม เอาลงละ อู้นี่เหมือนปลิงมากเลยไอติม นะ ดูอันไหน ดูเนี่ย ดูปลิงเดี๋ยวปลิงมันมา นี่นี่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ติ้ม
เออไปด้วยใหญ่จังเลยเนี่ยใหญ่จังเลยเนี่ยปลาอะไรเนี่ย
ปลาอะไรวะเหมือนลิงมากเลยไอติม
ปลาไหล
ปลาไหลเหรอ
ก็ไม่รู้อ่ะ
โม่
นู่นในมือดูหน่อย ผมไหม
ดูตามัน
อืม พี่ติ้มเห็นปลาตัวใหญ่ไหม หน้าตาเป็น ยาวด้วยเนี่ยไปแล้ว อ๋อนี่เรื่องอะไรกรอยนะ
อ้าว
หู โอ้ยเจอ อันนั้นพิตาตา
หูเหรอ
ไอ้นี่มันอ่ะไอ้คริส
<laughs> อ๋อ
เอาดูปากเอาไปดูปากดูปากปลาใหญ่ๆนะปลาใหญ่ๆ
โอ้ตรงนี้เตยเอ็มมายืนตรงนี้ <laughs> ลม
อะไร
พัดลม
อารมณ์นะ เห็นปลาไหมสวยจังเลย
ปลาใหญ่ เตยเห็นปลาไหม
โอ้โอ้
นู่น
โอ้ โอ้ดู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 ปลาโอ้ สั่งมังปลาเนี่ย ปลาปลาซ้ำหน้า ให้จับดิจับดิ ให้จับปลาดิ
ปลา
แต่แต่จิกละ จึงระ
ปลาจุระตื่นตัว เตย เตยเห็นปลาใหญ่ไหม โอ้
ใหญ่กี่ตัวไอ้ใหญ่กี่ตัว ไอ้
กลัวไหม มันคืออยากทะลึ่ง ปลาน้อยๆ เห็นปลาใหญ่ๆไหมนุ่น โอ้อันนู้นใหญ่ ก็บรรยากาศข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ก็อาทิตย์ตอนไอเนี้ยนันเคยมาแล้วรอบหนึ่ง <laughs> นันเคยมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ มาเที่ยวตอนที่อ่าปหกเนาะเออประมาณอายุสิบสองนะคะ ก็ยังจำได้นะคะว่าเคยมาตรงนี้แล้วเนาะก็มากับทางโรงเรียนนะคะ ซึ่งมีแม่มาด้วยนะคะ อันนี้เราก็มากับครอบครัวนะคะ ดูนะคะ หนึ่งหยอกยำก่อน
โอ้ตัวอะไรอ่ะ ปลานะ เอาปลา
ถ้าซัวปลามันตายเขาจะทำยังไงวะเนาะ
ไปดูได้ราคาปะมันไม่ตายหรอกมั้งน้ำลึกขนาดนี้
เออ ไปอยู่ใต้หลังคา โอ้ยระวังนะ ทางลาดชัน โอ้ ถ่ายเลย เฮ้ยเลย เสียวมากเลยอ่ะ โอ้ตอนนี้ก็คน ค่อนข้างเยอะนะคะเป็นใต้อุโมงค์นะคะ ใต้อุโมงค์มีปลา โอ้
นี่หนูมายืนตรงนี้ แม่แม่ลง
เนี่ยเนี่ยปลาอยู่ข้างบนนะเห็นไหม